นี่
ไปเอาฟืน
แรงๆแล้วเขาเจ้าก็พากันไปเลาะกันไปเก็บฟืนเพื่อไปอยู่โรงเรียนอืม
สาว สาวลาวอยู่ชนบทนี่เก่งทุกคนได๋ รู้เฮ็ดอยู่
แม่น นี่เนาะตอนนี้แม่อ้วนกำลังคั่วละให้เฮ็ดอันยำสลัดเดี๋ยวสิเพิ่มแสงให้อีก
เอาเลย
นี่ขั้นตอนนี้เขาเดี๋ยวสิเอาหวดละเฮาได้เกี่ยมมาทั้งเบิดแล้วก็สิหวดเลย
มือล้วนซาวเลยอ้วน
เออเอาเลยแม่
เอาแล้วนะ อืมบ่บ่บ่แบบยังบ่ทันเอาเลยนะพอแต่ว่า <laughs> ลงลวกเลย
ซาวขึ้นซ่องเบืองซา
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยเนาะที่เข้ามารับชมในตอนนี้มื้อนี้พวกเราสิพากันเฮ็ดยำสลัดแต่ให้ไปเอาผักอยู่ที่สวนของพรนั่นเองเนาะเดี๋ยวนี้พรก็กำลังมาละกะละกันน่าอายแล้วก็แล่นกระดิกกระดิกกระดิกไปพุ่น <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบเด็กน้อยที่ว่าอยู่บริเวณนี้แล้วก็เขาเจ้าที่ว่ามาอยู่โรงเรียนนั่นน่ะแล้วเขาเจ้าเป็นโรงเรียนกินนอนเพราะว่าโรงเรียนเฮือนเขาเจ้าอยู่ไกลนะเขาเจ้าได้มานอนอยู่โรงเรียนแล้วก็มันศุกร์เขาเจ้าจึงสิกลับเฮือนแรงๆมาเขาเจ้าก็สิมานั่งเล่นอยู่ประมาณนี้แหละเนาะนี่ก็ค่อนข้างว่าคักเลยแหละพอเนาะนี่ถามนี่
เออ
เอาไอ้สิถามซื่อๆ
เออเล่าเล่า
เอาไอ้อยากถามว่าเขาเจ้ามันมานี่แม่นนั่นเป็นแบบมาเขาเจ้ามามาแต่โรงเรียนกินนอนบ่หรือว่าเด็กน้อยแถวบ้านนี่
เอออีหนอก
หึ
โรงเรียนนอกอันนี้อยู่บ้านกัน
อ๋อโรงเรียนนอกกันบ่เขาเจ้ามานอนอยู่โรงเรียนแล้วเขาเจ้าก็แรงๆมาเขามาเล่นเตะบานอยู่นี่แม่นบ่
แม่น
อืมนี่เนาะมื้อนี้เฮาสิไปเอาผักอยู่สวนของพรนี่แหละเนาะไปเอาผักสลัดเนาะที่จริงเฮาซื้อก็ถูกๆนึงเลยแต่ว่าค่อนข้างว่าผักอยู่พี่ค่อนข้างว่าราคาถูกนะแล้วก็ค่อนข้างว่าได้หลายอุ้ยมึงงัวตัวใหญ่แท้ยังวะงัวงัวงัวเขาเลี้ยงเนาะโมเมนติกว่าส่วนแม่นเหรออันนี้จงมันบักได้หลายจงมันบักใหญ่ไปแล้วไปฮอดสวนแล้วจึงสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเป็นจังไดเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศแรงๆที่อยู่เมืองงอยเก่าเนาะนี่แต่ว่าเส้นทางหลักว่าไม่เส้นทางหลักได้เส้นทางหลักอยู่บริเวณนี้ที่ว่าเขาถ่ายทุกคนเบิ่งนำกันแต่ละเทื่อหั่นนี่
ไปเอาฟืน
แรงๆแล้วเขาเจ้าก็พากันไปเลาะกันไปเก็บฟืนเพื่อไปอยู่โรงเรียนอืมพาพลดวง
ไปเอาฟืนให้ดังเหรอ
เขาเจ้าอยู่อันนี้ก็ไปอยู่โรงเรียนแม่นบ่
แม่น
คนก็ได้ไปเก็บฟืนมาเหรอ
ไปแล้วบ่เจอร่างนี้บ่ได้ไป
โอ้เขาละเก็บผ้าคนละอันเอาฟืนไปเกี่ยมไว้ดังเฮ็ดกินอยู่พุ่นเนาะอยู่พุ่นบ่แม่นเขาเจ้าปลูกผักนำบ่อยู่โรงเรียนบ่ได้ปลูกเนาะนี่แต่เอากินเอามาแต่เฮือนเนาะนี่แหละเนาะเป็นส่วนที่ว่าเฮาสิมาเอาในมื้อนี้เป็นส่วนผักของสาวพรนั่น
ย่างมาไกลเติบ
ย่างมาไกลเติบประมาณกิโลนึงเนาะ
ฮอดเด้
ฮะ <laughs> ประมาณกิโลนึงแต่ว่าอยู่แค่น้ำน้ำอู่เลยนะทุกคนเด้อ
น้ำงอย
เอ้ยน้ำงอย <laughs> แค่น้ำงอยเลยนี่เป็นน้ำห้วยสายน้อยเนาะ
ทุกคน ป้ามักแตงกำลังเป็น
นี่ไปเบิ่งว่า
อ้าวลูกกาดนา
งามส่ำใด
พัดสิน้ำมันหอย
สุดยอดเนาะ
พัดสิน้ำมันหอยแล้วคั่วไข่ยามเช้าเนาะ
แต่ว่า พรเก็บเลยนี่เอาเอาบนนี่ตี
แม่น
โอ้ยกำลังงามเลย
อืม
กำลังกินแซ่บเลยเป็นผักปลอดสารพิษแม่นบ่
แม่นบ่เอา
ให้เอ้ยเสียบบ่มาเอาไม้มา
ว้าว
อืม
ก็
ให้เราได้เสียบก่อนเสียบอันนี้เนาะหรือว่าเสียบเข้าตัวนี้
บ่
อ๋อนี่ให้เรานี่ขายอะไรนี่
สิบสองตนตัวห้าพัน
สิบสองต้นห้าพันสิบสองต้นนี่ทุกคนห้าพันกีบ
กินจนท้องปุ้งติบ่
จนท้องปุงป้าทุกคนเบิ่งมันปลอดสารพิษอีหลีเด้เบิ่งแมงไม้เข้าไปนี่จนเต็ม
ยังไม่เหรอ
อืม
เออแมงอันนี้ติ
อืมคันถ้าแบบถ้ามันมีสารพิษนี่มันบ่มีแมงไม้บ่มีอีหยังแล้วนี่เสื้อเด้อได้นี่อย่าบอกได้ว่าใส่ปุ๋ยมื้อละสองเทื่อ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักอันเลย
น่ะ
ใส่แต่ขี้หมู
เออขี้โม้ใส่ยาฟลอริดอนบ่
บ่
<laughs>
<laughs> งามงามทุกคนเบิ่งผักนี่
เนาะ
มาฮดทุกมื้อก็
มาหดทุกมื้ออันนี้สลัดกรอบไปเนาะ
อืม
บ่แม่น
บ่แม่นหรอ
น้ำก็เอาน้ำงอยเลยหดเนาะ
แม่น
มันสะดวกสบายยันติดน้ำงอยนี่แหละเวลาเฮาสิหดผักบ่ว่าพรสิตื่มให้อ้ายนำ
ได้
<laughs>
<laughs> เว้าไปแล้วเด้
อัน
จักเทื่อละ
สาวสาวลาวอยู่ชนบทนี่เก่งทุกคนได้ฮู้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินฮู้แบบสังเกตได้เลยแม่ตามที่อันนั้นน่ะสิแบบเฮ็ดหยังก็คล่องแคล่วหั้นนะอ่ามัดผักงามงามเบิ่งแหมนี่อันนี้ผักกาดนาล่ะเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่น
แม่น
มันคล้ายๆอันคล้ายๆอันอิหยังว่าคล้ายๆคะน้าแต่บ่แม่นอืม
ขั่วขั่วผักกาดน้าหมู
เออนี่สาวน้อยส่ำนี้พอดีเป็นตาแพงมั่นได้พรน่ะบ่จักเก็บผักบ่จักขายเครื่องตอนเช้าจักไปโรงเรียน
ผู้บ่สิเอาแล้วฮีบมาจ่องเอาเด้อ
อืม อืมมั่นปานนี้เนาะ
หาบ่ได้แล้วเด้อนี่หายากแล้วเด้อ
บ่ธรรมดา
ธรรมดาเองเอื้อยนี่โคตรขี้คร้านเลยพร
ไปเสียอู้
<laughs> ข้อยเชื่อเอง
เย่เอาพักเปลี่ยนให้ที่เจ้า
เอ้า ทางลงไปตักน้ำในถันทางใด
อ๋อเอาทางนี้ก็ได้เขามีมี
ต่อท่อขึ้นมา
โต๊ะทอง
อ๋อตอทอป่ะ
อืม
บ่ได้เอาน้ำหัวเอาน้ำหัวอยู่ถึง
เอามันมีไฟป่ะอยู่นี่
อ๋อ เอาน้ำห้วยไว้เทิง
ตอทอจังไหนโอ้วันนี้น้ำห้วยตอมาจะถึงพุ่น
แม่
อยู่เฮียน้ำละล่าเนาะบ่ได้ใช้น้ำมันแต่ที่จริงก็มีได้มีน้ำห้วยมาเนาะ
อืม
เบิ่งทางนั้นเป็นอันนั้นอีบ่สวนสาลีบ่
ป๊า งามแรง
แม่นซึ่ง
อืม
เอิ้นภาษาใส่แห้งบ่ได้ในช่วงนี้
กินอิ่มตลอด เพราะของกินมันถูกหั้นน่ะ
กินอิ่ม กินอิ่มนุ่งอุ่นตลอดช่วงนี้
เออ ป๊า งามแรง อือ อ่า ไป
ไปอีกเด็ดผักสดๆเนาะเอาไปกินเนาะมื้อนี้
เด็ดผักสดๆเอาไปกิน
สดๆของแท้เลยเนาะพอเนาะไปกินน้ำกันบ่ไปเนาะ
แม่น
น้องพี่เดี๋ยวเจ็ดอันซื้อ
จดหนังสือ
ฮะ โอ้ก็จึงจดตัวกินข้าวแล้วก็จึงจดตัวจดก็ได้
ให้ตัวจดช่วย
โอ้
โอ้
มันคือด็อกเตอร์เลย
<laughs>
สละ
ไป
อันนี้เขาบอกไปใส่ปะ
วันนี้ บ่อยู่เฮือนน่าจะมีอะ ไป เมื่อเนาะวันนี้เนาะ ไป ไปเจอกันอยู่เฮือนแม่น้องอ้วน อ่า เดี๋ยวให้ ให้ตัวจับ ไป
มาเอาไปต่อกันไปมัดมัดอยู่พุ่นก่อนเนาะมาจับใส่นึงนี่เนาะตอนนี้แม่อ้วนกำลังคั่วละให้เฮ็ดอันยำสลัดเดี๋ยวสิเพิ่มแสงให้อีก <laughs> โอ้ยนี่ให้พี่ต้องเจียวกันเนาะ
อืม
เจียวพวกอันหัวหอมหัวบัวแป้งนัวน้ำตาลเนาะเหลือมีแต่น้ำตาลมาตัวนี้
เป็นนัวหน่อยนึง
คันเราคั่วน้ำตาลบ่ใส่แป้งนัวขมเดะ
แม่นน่ะ
แม่น
บ่แม่นมันมันไหม้จังขมอ่ะ <laughs>
อืม เจ้าเชื่อความเขาแล้วนะ
เฮ้ยไข่เอาไข่มาก่อนไข่นี่ต้องบีก่อนบ่
อ่า
โอ้บีเครื่องอีอู้
ได้ละได้ละ
อืมยันมัน
บีบเอาอันจอกบีบเอาน้ำดึมมาไปถึงอันนี้เออ
มันไหม้เนาะ อันนี้เป็นแบบอันคน luangprabang หรือว่าคนเหนือเขาเจ้าสิมักเฮ็ดแบบนี้พ่อแม่พ่อก็มักเฮ็ดแบบนี้กันแบบใส่น้ำมันแล้วก็เจียวๆแล้วก็จึงเอาคนอืมเอาน้ำใส่ยันมันไหม้เนาะไหม้มาแล้วเสียรสชาติเฮ็ดอันนี้น้ำตาลนะครับมันไหม้ ได้ใส่น้ำปลานำบ่
ได้นิดนึงอ่ะผู้จักกะมักเนาะ
หึมัก
เพื่อมันออก
อยู่เฮือนข้อยก็มักเฮ็ดอันนี้คือกันเพราะว่าเป็นทางเหนือคือกันเด้
เอาแกเองเบิ่ง
แต่ว่าอยู่เวียงเขาเจ้าสิมักใส่มายองเนสค่อนข้างว่าหลาย
อืม ในยำลาวเนาะ
แต่มายองเนสก็แซ่บไปแนวนึงบ่แม่นบ่แซ่บแซ่บคือกัน
ใส่สามสันใส่หมู
แม่น
ตัดเครื่องเนี่ย
หมูสามชั้น แต่มื้อนี้เราบ่มีหมูเนาะ <laughs>
เอาถ้วยดินอยืนอันหน้าอยู่ไหมอ้วนถ้วยอันนี้ถ้วยยางมันตีอันนั้นมันสุกร้อนถ้วยดินมาตีนำ
ไข่ก็ได้ตีใส่นี่แล้วบ่
มันอันนั้นก็มันอันนั้นเราก็ตีตีมันเย็นไป
นำพักเครื่องกัน
เอากล้องน้ำปลามาแด้
อืม
เอาเกลือมาใส่ในนึงแด้
ห้อมตลอด
ว่า
ห้อม
ตีบ่มักติกินอันนี้
มัก
มักจั่งใดยำผัก
ต้มยำ
มักกินซอกแต่ไข่ติตีบนี่
คือนำลายจ้ะ
<laughs>
มักหมอน
มักแต่มอน
อันน่ะ
ทำนี่เลยเกือบเกือบหมดแล้ว
อืมอืม
เอาน้ำปลาใส่
จะพาไปฟัง
น้ำปลานี่ขาดรู้สึกว่าขาดบ่ได้เนาะ
เลย
บ่บ่มันแบบรสชาติอันนี้มันต้องมีน้ำปลานะ
อืม
แต่ก็มักคือกัน แต่ที่สำคัญก็ต้องมีแป้งนัว <laughs> อันนี้ยังขาดบ่ได้อันนี้
ให้ค่ะบ่ได้เลยแต่งอน
ตีมึงก็อ่านบทอ่ะ บทมัน
ถั่วดินเขาเจ้าก็คั่วเนาะนี่อยู่บริเวณทางนั้นอ้วนเป็นคนแก่ๆอยู่ คั่วเอาเพราะว่า
ที่อ่าน
เฮ็ดให้มันหอมมันไหม้
ชอบคนดูไป ไปตอนเข้า
อืมต้องเจียวๆนี่ไป
ให้อีน่าไปกินอะไรด้วยกัน ลูกตัวนี้นะ
เปิดไฟนะคะ
เออ คือใครได้
ขึ้นมาทันทีเลย
คือว่าใครได้ เฮ็ดอันนี้มาละ
แน่นอน
มาบอกได้เลยใช่
อืมเอาไปนะ
ทำไมอีก
เอาใส่ซอสด้วย
ห้าม
ห้องนาว
หอมบ่ตีบ
นี่มังนาว
ห้าม
ปาดไว้นะ
คนละห้ามส้มแต่ว่าส้ม
หอมก้มมา
โอ้หอมพุ่มตัวเอง
หอมผมตัวเองโอ้โอ้ย
บริษัทจากมือละตีบ
โอ้
อ่ะ เป็นว่าสองสามอาทิตย์สิเนาะ
โอ้ไม่เล่นเลย
อืม
ถ้าเสือสีเหลืองมีคนอยู่เถิง
เอาออกไหมพระจะเอาถ้วยก่อนยองไว้ผักอันนั้นนั่นเลย
แล้วเราบอกขั้นตอนเจียวนี่
อืม
มีแต่เอามาตีเฮ็ดน้ำมันเนาะ
อืมโอ้ง่ายเนาะ
บานๆอีหลี
ง่ายแถมอร่อย
แถมอร่อยแถมดีต่อสุขภาพอีก
แล้วอูสิมาเฮ็ดขั่วผักอันนี้ที่ว่าเราซื้อมานำมัน
แม่น
ปาด
นำนำนำน้องพร
นำน้องพร น้องพรเมื่อแล้ววะ
บ่ดึงเพิ่นอีมา
อ๋อ
อืม
คืออันนั้นรีบไปรีบมาอยู่ผมไหว
ส่วนตอนแรกบ่มาเลย
อืม
คือคงคืออันซิลิกตัว
เออ
คือแบบว่าย่าเพิ่นอันนั้น
ยืนโตหน่อยหนึงก่อน
โอ้เพิ่นต้องเป็นเนาะเออแสดงว่าแสดงว่าเพิ่นบ่มา
เออเพิ่นจะเป็นนิสัย
แสดงว่าเพิ่นมา เออ
<laughs>
บ่
เพิ่นจะให้เฮาตามตื้อนางนาง
เออเพิ่นมาคือเราตามตื้อ
นางเอกเด้พลาดเพิ่นบ่ได้
นางเอกซองแท้
<laughs> เอกซองแน่
สาวพรนะ
เพิ่นปะว่าอันนั้นไปเอาผักมาทุ่งทุ่งทุ่งสะแองไว้แต่บ่มีการกำบ่ฮ้อมตี
ดูเอามาแล้ว
มาละนี่อันนี้ก็เป็นไข่
อืม
ที่ว่าเราเอามาต้องเป็นประมาณนี้แหละเนาะน้ำ
อืม น้ำสลัด
เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ยากปานใดเนาะ
สลัด บ่ยาก
แต่หลายอย่างประกอบกันมันก็ขาดบ่ได้กันคือน้ำตาลก็ขาดบ่ได้เนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ
อืม ขาดบ่ได้
ต้องออกหวานๆข้อยมักขนาดยำสลัดนี่ข้อยกินได้หลายเด้
มันต้องรสส้ม ส้มหวาน
อืม
เพราะมันน้ำลายไหล
โดยมักกินยำสลัดแรง
หอมๆอันนี้ก็เป็นอัน เอฟ ซี มาเฝ้าเนาะ
<laughs> ทุกคนเป็นนำฮอดอัน
อัน
เป็นนำผู้นี้ผู้นี้เป็นเป็นนำฮอดห้องพุ่นน่ะทุกคน
อันนี้แห้งคักอันนี้นี่นะ อันนี้แห้งคักน้ำทุกอย่างอันนี้
ดี
<laughs>
ให้มือกัน
ดีไหม ออกมา
อืมเกี่ยมละ
ใส่บอนี่
ใส่เพื่อให้มันเย็นให้มันเย็นก่อนเนาะ
ต้องเป็นประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ
อืม
อืม
หืม
อือนะ
ลุก
แม่นั่นนี่เด็ดมันแหน่
อืออือ
บ่ได้ไกลที่เด็ดว่ะ
ได้จีกเอาไหมจีกมันบางได้ยากก็จีกมัน
ยับมา
อายเบิ่งเนาะตอนเขาสิเอามาคนเนาะเนาะหลังจากตัวนี้ที่ว่าเราได้คนผักสลัดแล้วก็ให้อูเพิ่นสิมาเฮ็ด
ครัวผัก
ขั่วผักกาดนาใส่น้ำมันหอยเฮ้ยหอมน้ำปลาหน่อยนึงเนาะ
อืม
คักสุดอันนี้ก็บังขนาดอันนี้บังได้ดีขนาด
ลายมันออกเด้อ
<laughs> เล็กก็ได้นี่
บังได้ดีขนาด
อืม
แก้วดังมีน้ำมันเวลา
ขาดไว้ก็คือน้ำมันหอยอันนี้ นี่
ได้สาวผ่อนมาแล้ว
ผักที่ว่าเอาเฮ็ดมาละเอาเกี่ยมมาละ
มาแล้วสปอนมาแล
นางเอกมาแล้วนาง
้ว
นางเอกซองเข้ามาแล้วนางเอกซองนี่น้องพร <laughs>
อืมอีนี่ล่ะ
หัวม่วนจ๋าจี
โอ้ ม่วนจัง
ฮิ
อันนี้เขาจะเอาเด็ดผักเด็ดเป็นเครื่องเป็นเครื่องเพื่อให้มันกินง่ายเป็นคำเป็นคำ
แม่น
อาแม่ว่าพ่อเป็นใครเป็นอะไร
หลังจากนั้นก็ ซุปแล้วก็ย้ำใส่อ่างเลยเลย
แม่น
เพราะว่าอ่างมันใหญ่ดี
ไม่ดีมั้ย
ขั่วแบบบ้านๆเนาะบ่ได้ใส่เตาแก๊สแบบดังไฟเอาบ้านอูก็ดังไฟเอาคือกัน
แม่นอันนั้นเนาะเฮาบ่ได้อันพากันกินต้มเป็ดต้มไก่โดนแล้วเนาะแบบอะแบบเป็ดเป็ดไก่เนาะเฮากินมะยุมะยะเนาะ
แม่น เอาเจ้าหาก็กินมาแต่ต้นไว้เนาะ
ไอ้น้อย ลูกบูฮูเด้ไอ้ตุ้ยถามลูก
กินเป็ดอะไร
อืม
ก็ว่าแต่หกน้อย
เออเนาะข้อยก็ลืม
โอ้มันสิใหม่อะไรนี่ น้ำตาล
น้ำตาลไหม
มันมีน้ำตาลเก่า
น้ำตาลเก่า
ที่ว่าเฮาขวานเฮ็ดยำสลัดมากิน
แม่น
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้เนาะ
คือโฮก็คือต้องกินเนาะ
คือฮู้คือต้องกินแซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บแซ่บ
<laughs> งามบ่งาม <laughs> ต้องมีเสียงสั่นเลยทุกคน
แม่ลอยงามบ่
แนวนี้แท้เลยเนาะ
เออ งาม
งาม
น้อยได้กับซ่านั่นเลยแหละ
หอมอยู่ว่ะ
นี่ตายอ่ะ
หอมเลย
กูบ่ได้กินว่ะ
อ้าวโควิดแล้วที่บ่ได้กินนะ
เออห่วย
ทางนี้ก็เกี่ยมคั่วทางนี้ก็เกี่ยมยำ
มาเอาผักใส่บัดนี้
มันจะดินอันหับปุ้นอยู่ก่อน
ชอบ ชอบ
นี่
มากเลยเนี่ยครัวผักอันนี้ตามดีมีหมูกรอบใส่
แต่ว่า แต่ว่าตัวนี้นี่ต้องได้ใส่หมักนาวน้ำนอยมันหอมหมักนาว
ใส่มะนาว
สูตรบ้านนี้มันต้องมีหมักนาวแล้วก็เป็นนัวค่อนข้างว่าหลายนิดนึงเนาะ
ว่าหมด
เอ็ดยังเจ้ายังเงียบไหม
เป็นเพลงเยอะอย่างเงี้ย
ที่เอาอันเก่าใส่
อืมโอ้คักสุดนี่
กูต้องมานั่งอยู่นี้
ใส่น้ำมันหอย
ไป
นี่
ไม่ได้ยาก
ไปถาเบิ่งเนาะหน้าตาสุดได้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ไม่ว่าจะไม่จะ
ต้อยต้อยต้อย
ไม่ว่าก็เดี๋ยว
หืม
อันนี้ได้ไหน
โอ้ใส่หลายๆคนจึงเบิ่งอันนี้
ว่าให้กินแป้งนัวกูเอาหัวดีกว่า
เปิดกินเป็นโอ้ใส่หลายอีหลีวะ
เอาพอแล้ว <laughs> ได้แล้ว
โอ้หยอกซิเด้อ
ว่าซื้อได้เลย
นี่ทางนี้เป็นไฮไลท์เด็ด
จีบจีบไปบ่เป็นเลยจีบอ่ะ ไปสร้างดอดใส่เขา
เอาเลย
นี่ขั้นตอนนี้เขาได้สิเอาหวดละเขาได้เกี่ยมมาทั้งเบิดแล้วก็สิหวดเลย
มือล้วนซาวเลยอ้วน
เออเอาแล้วแม่
เอาแล้วนะ อืมบ่บ่แบบยังบ่ทันเอาเลยหน้าพอแต่ว่า <laughs> ลงลวกเลย
ขอแอร์เด้อ
ซาวขึ้นซ่องเบืองซาวคอยซาวขึ้น
อืม
ขอแอร์เด้ออ้วนนี่
กันหลายก็นี่ก็เสาอีกสองเนาะ
<laughs> อ้วนนี่
อ่าหัวเสยได้เสยอู
ได้เสยได้ได้
ธรรมดาบ่มีคนหัวได้ดิอันนี้หัวให้กำลังใจซิซิติ
อ้วนนี่เป็นสาวสาวอันงามประจำบ้านอันเมืองงอยเก่าเด้อ
โอ้นั่นซาว เอ็ดซาซอง
อืม
อ๋อ
สู้สาวพรบ่
แก
นี่ต้องเบิ่งท่า
ได้เจ
สู้สาวพรบ่ได้
คือสาวพรบ่ได้
กะ กับสาวพรและเป็นคู่กัน
อืมหมักทั่วเน้นๆหมักทั่วหักก็ขวเมื่อกี้นี่บ่หอมให้มันฮู้ไป
ตัวยังโคตรมากเลยหันถั่ว
นักทุรินนักตัว
บ่นัวให้มันฮู้ไปเนาะอ้วนเนาะนั่นมีมือ <laughs> หยอกหยอก
เอาแม่
เขาเป็นเมีย
อืม เข้ากันไหมเนาะ
เขาสมมุติอีกก่อน
กินแบบเน้นๆคักๆเลยมื้อนี้ คือสิสะใจขนาด
แซ่บ
พูดนะยังบ่ทันตีนลิ้นยังบ่ทันเข้าซ้ำ
มาสร้างว่าเข้าเนาะ
ชิมรู้สะพร
สาพรสาพร
อืมเดี๋ยวข่อยว่าบ่พอบักนาว
บ่ส้มว่ะ เนาะบ่ส้มเนาะตั้นมะนาวซั่นน่ะให้ได้พร
ได้บ่ได้แล้ว
บ่ได้
บ่ได้แล้วอ่ะ
แซ่บแล้วค่อยว่าน่ะส้มหลายบ่แซ่บ
อืมพอแล้วซั่นน่ะ
บ่
นี่มื้อนี้ก็เรียบร้อยละก็แสงมันก็สิวูบวาบหน่อยนึงเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นร้านอาหารเก่าเด้นี่แสงมันก็สิเป็นประมาณนี้เฮ้ยค่อนข้างว่าคักอยู่มื้อนี้เป็นเมนูลดหุ่นเนาะมีแต่ผักกับผักเลย
นี่อุ้ยเปอร์สตาร์
อืม
มึงดูมึงดูซีมันนี้ของอูเบิ่ง
ครับ
มีแต่ผักมื้อนี้บ่มีตอนเลยนี่อืมจับได้
เอาไว้ติมายังเข้ามากินข้าวน่ะเข้ามา
ไปเอาจานหน่อยปะตั้งมาปะ
เป็นไงพรผักตัวเองปลูกนะหรือว่าผักแม่ปลูกอ่ะ
แม่
เอาแล้ว
พรแอบอ่ะ
พรแอบอ้าง
ไปแล้ว
เอ้ย
รับพูดจะหับไปฮด
โอเคบอกว่า
แซ่บ
อืม
อืม
ครบอืม
ยำแกงผัก
เอา อืมยังแต่แกงผัก
ครบอีหลียังแต่แกงเนาะมื้ออื่นตั้งใจว่าสิไปผานอนบ่ฮู้สิเกิดบ่
เบิ่งแต่ดินฟ้าอากาศนี่แหละ
เป็นจั่งใดแต่ตารางอ้วน
เดี๋ยวเบิ่งว่า
ทำบ่ฝนก็ไป
อืม
เจียสิสู้มันเนาะ
หือ
มองจะอาจารย์เนาะ
การไปผานี่ไปจั่งใดก็ได้อ้วนวะยอมแต่เดี๋ยวลุกเช้าพุ่นว่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดึงแกนเนาะ
ค่ะ ไม่ได้มาเอิญเนาะ
เราต้องตื่นแต่เช้าเลยเพื่อไปเบิ่งทะเลเบิ่งหมอก
อืมกลับลงมากินข้าวปุ้นอีกเนาะ
กลับลงมากินข้าวปุ้น
มื้ออื่นมีแต่ตาดเดียวเดี๋ยวจองไว้มันก็หมด
นี่อยู่หน้าเฮือนทางนี้
หืม
แซ่บตาดนี้แซ่บ
เขาเฮ็ดอยู่หน้าบ้านนี่
ตอนหยัง
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นนี่เขาเอิ้นเป็นตาด
อ้าวงงเลย
อืมมีหานเดียวอืม
อ้าวมื้ออื่นตอนเช้า
ใต้มือมีสองหานอืม
จันมีอู
หืม
จันหมูคำ
จักโมง
ชั่วโมงหนึ่งสอง
โอ้ได้อยู่เอาลูกแต่เช้าอ่ะนะอันนี้แม่นเรากินแล้วเราอยากกินอีกเนาะเพราะว่ามันมืดละ
คือบอกเขาไปหาตัว
ก็เลยเอาผักแบบตัวเก่ามาเด็ดแล้วก็มามาป่นใส่ตัวเก่าอีกมันสิโอเคบ่แต่มันก็อาจสิจางๆแน่แต่มันก็
มันเหลือน้อยนึงเฮามันเหลือน้อยนึงเฮาเฮาเอามือน้อยนึงเอาไว้กินต้มมีมื้ออื่นเช้าบ่
ก็ยังอยากกินอยู่ แม่นได้ได้ได้
บ่เป็นเจ้าตัวนี้
มื้ออื่นเช้าโอ้ยเฮาไปกินคันว่ามื้ออื่นนั้นไปนะ
อุ้ย
พอเลย
มื้ออื่นไปบ่
เฮาอยู่
กินตัวนี้นะ
อ้วนมื้ออื่นไปบ่ผ่าน
ไปไป
ไป
โอ
แต่จัง
ฉันตื่นแต่
เคซั่น
โมง
เช้าเนาะ
ซั่นก็เอาไปกินอยู่เทิงพุ่น
จังโมง
โอ้แต่เช้าเด้
เช้าเด้จักซุจักนาทีขึ้นไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอันนี้มันมัน
ไปที่ไหนไปตลาด
สองชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนำแม่
โอ้โหจนหมดทุกอย่างเลยมื้อนี้
แซ่บแฮง
เอาให้ใส่สุดศอกก็ยังหมดอีกเพราะว่าตัวอยู่อ่างมันหมดเทื่อนึงแล้วแล้วเฮามามาเติมซะอีกอืม
แม่น แซ่บขนาด
เอออิ่มมีแต่เมนูผักมาเนี่ยหวังว่าน้ำหนักที่ลงแล้วประมาณครึ่งโล
กินกินใส่แล้วก็ขึ้นคือเก่า
เอออิ่มอ่ะ
อืม
ไปกินเลยโอ้
ทุกคนกินหมดแล้วเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเฮาสิอยู่เมืองงอยอีกเมื้ออื่นมื้อฮื้อก็จะกลับแล้วเพราะว่าเฮามาอยู่โดนหลายมื้อละแล้วก็สิพาสิพากันไปบ้านหลังจากพวกเราอั่นจบอยู่บ้านพวกเราก็สิไปบ้านนายางใต้จะไปนอนโฮมสเตย์อยู่หั้นคืนหนึ่งหลังจากนั้นพวกเราก็สิเข้าอ่า luangprabang หลังจากเข้า luangprabang แล้วก็สิไปไชยบุรีจุดหมายของเราคืออยู่ไชยบุรีแล้วก็หลังจากนั้นไปไชยบุรีก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่หงสาจักมื้ออยู่ไปจนบ่มีหยังสิถ่ายพู้นแหละหลังจากนั้นก็สิออกไปอ่าปากแบงออกไปปากแบงออกไปปากแบงออกไปเมืองฮุนแล้วก็เมืองแบงแล้วก็ออกอุดมไซแล้วก็ขึ้นหลวงน้ำทา
โอ้โหขนาดไปจบอยู่หลังทาที่บ่เนาะ
บ่แก้วหลวงน้ำทากับบ่แก้ว
บ่แก้วเนาะ
อืม
อืม
ไป
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่อยากขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะใครที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
กด กดแชร์
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย
สะพร
บ๊ายบายบ๊ายบายสะพรเรามารักลี่อยู่
บายสะพรแล้วละมักลีอะสะพรนะ
<laughs>